สวัสดีครับ ว.เจริญยนต์แทรกเตอร์นะครับ วันนี้สินค้าเข้าใหม่นะครับ L3408 นะครับ นี้ ยางหน้ายางหลังดีนะครับเพิ่งเข้ามา อันนี้คันรองนะครับ อยู่คันนี้ L24240 ครับคูโบต้า ยางแบน คันหลังนี้59,000นะครับ คันหน้า ยังไม่ทันตรวจเช็คนะครับเดี๋ยว ตรวจเช็คแล้วจะแจ้งราคาให้ทราบนะครับตอนนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสั่งจองได้นะครับตอนนี้ ช่วงเย็นก็จะมี 34 เข้ามาอีกนะครับM5000 ครับ อันนี้สีสวยมาสีสวยนะครับข้างบน นางรถก็ลุยนามาบ้างครับ คันนี้เครื่องดีครับเครื่องดีเกียร์ดี ไม่ 3,000 ชั่วโมงครับตอนนี้ สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะ เดี๋ยว สวัสดีจ้า ทำอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวใครหาสวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปค่ะ
ค่ะน้องจะมาช่วยขายรถเหรอคะ ฮะ
ป้าค่ะไปบ้านใหญ่
โอ้ย ป้าขายรถอยู่แป๊บนึง
โอเค
เดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ก็ยังอยู่นะครับคันนี้สวยอยู่นะครับ รถไม่ขี้เหร่นะครับ ดูนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับอันนี้ สีเดิม เก็บสีคันล่างนิดเดียวก็สวยแล้วครับสุดท้าย คันนี้ 229,000 นะครับ ตัวรถกับหางหกนะครับหางหกนี่เป็นหางหกตาช้างนะครับ หลังคาก็ดีอยู่นะครับ อันนี้ขายได้ครับ ไม่มีเวลาเช็ดไม่มีเวลาล้างเลยนะครับ เดินเดินดูแป๊บครับ สวยๆเลยM5,000คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ ไม่มีเวลาทำ ขาย205,000ครับคันนี้ อันนี้ให้ชมรถสวยๆกันเลยนะครับ อันนี้ผมขายไปแล้วนะครับ ติดจองเมื่อคืนนี้ครับ ยังไม่มีเวลาถ่าย สนใจรถสวยๆแบบนี้ก็ได้อยู่นะครับ ก็สอบถามได้ คันนี้รถตักส่วนมากเขาจะตัดคลัตช์นะครับ เพราะว่าให้ลูกน้องขับ ลูกน้องเลียคลัตช์มากคลัตช์มันเลยหมดครับ ไมล์คันนี้700ชั่วโมงเองนะครับ อยู่ ของใหม่แท้นะครับนี่ นี่สีเดิมครับไม่มี ได้ทำสีมาแม้แต่น้อยนะครับ พวกบูชสลักยังแน่นอยู่นะครับ มีจุดเสีย <laughs> รถตักส่วนมากเป็นครับนี่ครับ กาดหน้าจะ ทับหัวตัวเองครับ แล้วก็เลยบุกครับ ตอนนี้ น้องๆออกห้างอะครับ แต่รถยังไม่ทันล้าง คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ 85,000ครับ ได้ หางชิ้นหนึ่ง เครื่องยนต์4สูบนะครับ ดูสภาพ ฝาข้างมีหมดนะครับ สองข้าง แบตเตอรี่ก็ขายอยู่นะครับ มาดูกันต่อนะครับ คันนี้ขาย ยางดีนะครับ ยางดีอยู่นะครับ สีเส้นเลย ดีนะครับ เครื่องเกียร์ปกติดีนะครับ ใช้งานได้หมดครับ นี้ที่ขาย ได้คันนี้นะครับ รถใหม่ คันนี้ขายไปไม่แพงนะครับ 450,000ครับ 450,000รถปี61นะครับ คันนี้ยังอยู่นะครับ อันนี้เดิมๆสีเดิมๆข้างบนด้านบนสีเดิมนะครับ ยางก็ดีอยู่นะครับ ก็ลงนามาบ้างครับแต่เครื่องเกียร์ดีอยู่นะครับมากับโรตารี่ RX 163 DS ครับ คันนี้230,000นะครับ สภาพนี้ เครื่องติดเครื่องดีอยู่ครับ แป๊บสแตนเลสนะครับนี่ อันนี้130,000นะครับ โฟกลิป ก็อุปกรณ์เราก็มีหลายตัวอยู่นะครับ ของมือสอง หลายชิ้นอยู่ อันนี้เป็นผานสาม ใส่รถ30 34 36ครับ ตัวนี้ผานสามตาช้างใหม่ๆนะครับสภาพในนี้ นี่ใหม่ๆเลย ใส่รถ36ถึง4 30 34ถึงพวก40แรงครับพวกรุ่นเครื่อง3สูบครับใส่ได้หมดครับ พวกนี้ใส่45แรงครับ3ตัว ผานพวนนี้พวกใส่รถเล็กครับ30แรง20กว่าแรง30กว่าแรงนี่ใส่ได้นะครับ พวกนี้ ตัวละประมาณ 10,000นะครับชิ้นละ10,000ส่วนอันนี้ 20,000ครับ ตัวนี้ 15,000ครับ ตัวนี้สภาพ 90% ได้อยู่นะครับนี่ นี่นะครับอยู่เต็มอยู่ครบ 37,000ครับตัวนี้ พร้อมยอยครับ อันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็0850876581ครับ สวัสดีครับ